ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎประจำวันที่ 16 มิถุนายนพุทธศักราช 2560 ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน รายได้กระแสเงินสดนะอะไรที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 15ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยไม่ค่อยจะสู้ดีนะการเงินการทองเนี่ยนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยจะไปตกอยู่ในภพวินาศนะในช่วงเวลานะครับ 22:50 น.นะเขาเรียกดาวเจ้าเรือนการเงินตกวินาศเอาละเอาแบบเบาๆเลยนะซอฟๆนะเงินหายไปไหนไม่รู้ นะอยากได้อะไรก็ซื้อนะครับอยากใช้อะไรก็ใช้นะอันนี้ออกแนวตามใจตัวเองแล้วกันขั้นแรกนะครับ ก็คืออยากได้อะไรก็ไม่มีการวางแผนเนาะนะครับก็เลยทำให้เงินทองหายไปไหนไม่รู้นะแต่อีกมุมหนึ่งถ้ามันยุ่งยุ่งวุ่นหล่นหาย ไปไหนไม่รู้หรือถูกคนมาช่วยใช้ นะอะไรประมาณนี้นะครับหรือของหายหรืออะไรประมาณเนี้ยนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนการเงินตกวินาศเนี่ยนะครับมันจะทำให้บางครั้งเงินเงินทองทองมันหายไปโดยที่ไม่รู้ตัวอันนี้ต้องระมัดระวังนะก็อาจจะต้องมีการตั้งงบนะครับในการใช้เงินใช้ทองนิดนึงเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านใช้เวลาเดินเนี่ยหนึ่งราศีเนี่ยก็คืออยู่ที่30วันนะครับ30วันเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันจะแบ่งทีละครึ่ง นะครับเนี่ยจะเข้าประมาณช่วงกลางๆนะประมาณช่วงวันที่15นะครับไปถึง15อีกเดือนนึงเนี่ยมันค่อมอ่ะนะครับเวลาโดนอะไรมันก็โดนไม่ค่อยเยอะนะโดนเต็มที่ประมาณสัก2สัปดาห์นะประมาณนี้แหละนะครับก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะครับการเงินการทองจะตกภพวินาศนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไง นะก็ได้ไพ่ นะครับวามนานะก็นั่นแหละไพ่ตั้งงบหน่อยนะครับตั้งงบอย่าประมาทในการใช้เงิน นะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะย่ามใจปรามาสคนนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ประเมินคนค่อนข้างจะต่ำนะพอเรามาเทียบกันเรื่องของการเงินก็แสดงว่าเราใช้เงินใช้ทองโดยไม่คิดหน้าไม่คิดหลัง นะอยากได้อะไรก็ซื้ออยากจะใช้อะไรก็ใช้นะครับแล้วก็เป็นคนที่ประมาทในเรื่องของการใช้เงินนะครับบางทีคนมาขอหยิบยืมนู่นนี่นั่นเขาบอกเดี๋ยวใช้พรุ่งนี้ใช้3วันใช้ไม่ได้คืนหรอกนะเพราะอะไรเพราะเราย่ามใจเราไม่คิดอะไรให้มันถี่ถ้วนนะครับนะอะไรประมาณนี้นะก็ให้มาเตือนนะว่าให้ตั้งงบไว้เวลาจะใช้อะไรยังไงนะครับมันจะได้ไม่ งบบานปลายนะครับเพราะไพ่ใบนี้ค่อนข้างที่จะเป็นไพ่ที่ประมาทเลินเล่อพอสมควรนะครับนะ นะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ